อ่าสวัสดีครับทุกท่านสวัสดีวันเสาร์นะครับที่สิบแปดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับ วันพักผ่อนอีกวันหนึ่งนะครับ ก็จริงๆเราพักผ่อนกันมานานแล้วนะครับอยู่บ้านตั้งแต่ช่วงโควิดเนาะ <laughs> ก็ไม่ค่อยได้ไปไหนนะครับนานๆก็ไปทีนะครับ ก็ ก่อนที่จะเข้าเรื่องก็คือก็จะอารัมภบทอะไรแบบนี้นะครับ ผมว่าการอยู่บ้านเนี่ย สำหรับ สำหรับคนเนี่ยมันยากนะครับเมื่อวานผมมานั่งนึกในใจว่าเอ๊ะทำไม คนที่บ้านก็ถึงอยากอยู่อยากออกจากบ้านกันอะไรนู่นนี่นั่นนะ ผมทีแรกผมก็ ดูในโซเชียลก็เออแต่ละคนก็บ่นบ่นกันอะไรอย่างเงี้ยแต่คือที่บ่นบ่นเนี่ยผมไม่เห็นว่าจะออกไปไหนเท่าไหร่นะอาจจะมีบ่นรัฐบาลบ่นนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไป แต่ก็ไม่มีใครออกจากบ้านนะ ก็โอเคครับบ่นได้ <laughs> แต่ว่าผมฟังข่าวเมื่อวานนะครับข่าวช่องสักช่องหนึ่งอะที่เขาทำ ทำสกู๊ปเกี่ยวกับ ประเทศอื่นนะทำไมเขาถึงติดเชื้อเยอะ ประเทศไทยทำไมถึงยังครอง ครองการ ติดเชื้อนี่ยังยังเหมือนกับเหมือนจะควบคุมได้คือปริมาณไม่ไม่ได้เยอะแต่มันมีทุกวันนะครับสังเกตดูว่าคนติดเชื้อก็ยังมีทุกวัน ก็แสดงว่า มันก็ยังกระจายอยู่ แต่ว่ากระจายไม่เยอะนะครับหรืออาจจะเป็นเพราะว่าเราอาจจะไม่ได้ตรวจเยอะก็ได้นะครับเราอาจจะไม่ได้ตรวจเยอะก็ได้แต่ว่า เท่าที่ผมฟังจากจากรีวิวอ่ะจากทำรายงานอ่ะข่าวรายงานอ่ะเขาก็สำรวจนะคือมันไม่ใช่รายงานจาก คือเขาทำสำรวจจากนักข่าวที่มาอยู่ในประเทศไทยนักข่าวต่างประเทศที่เขาทำในไทยเขาทำเขาทำข่าวสกู๊ปอะส่งกลับไปประเทศเขาเขาบอกว่าทำไมไทยมีน้อย เพราะว่ามีสองปัจจัยคือคนไทยอ่ะ ส่วนใหญ่เราให้ความร่วมมือส่วนใหญ่นะครับให้ความร่วมมือแล้วคนที่ไม่ให้ความร่วมมือก็มักจะถูกสังคมตำหนิเป็นหลักอย่างเงี้ย ทำให้ถึงแม้ว่าจะบ่นเรื่องคือบ่นเรื่อง จัดกงจัดการอะไรไม่ดีแต่คนไทยให้ความร่วมมือดีมากเขาบอกว่าประเทศอื่นน่ะที่ยังแบบขึ้นขึ้นลงลงเพราะว่า ในประเทศเหล่านั้นน่ะเขามีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง ไปสักพักแล้วคิดว่าเออรัฐบาลเขาทำได้แล้วจริงๆการควบคุมคนมันยาก พอเขาเขาจะหยุดได้สักพักนึงอ่ะไม่เหมือนเราหยุดได้สักอาทิตย์อาทิตย์กว่าๆให้มันซาๆหน่อยเขาก็เขาก็ทำงานปกติเพราะว่าเขาเห็นเรื่องปากท้องเขาเป็นหลักเขาคุมไม่ได้มันก็กลับมาอีก มันก็กลับมาอีกมาเรื่อยๆ อย่างอเมริกาเขา น้อยน้อยมากนะครับที่เขาจะสามารถหยุดได้เขาหยุดไม่ได้หรอกเพราะคนเขา เคลื่อนที่ตลอดคือเราสังเกตได้ว่าประเทศไทยเนี่ย อาจจะไปไม่สุดแต่ประเทศไทยก็ ในในแง่ของเศรษฐกิจนะแต่ประเทศไทยก็ถือว่าดูแลตัวเองดีนะ <laughs> ภาพรวมผมชอบแบบนี้นะ ก็ ก็ ถือว่าเป็นแง่ดีอีกมุมนึงครับไทยนั้นไม่ได้แค่ว่ากันนะครับไม่ได้แค่ตื่นมาด่ากันเนาะ <laughs> อ่ะโอเค อารัมภบทยาวไปหน่อย <laughs> นะครับ โอเควันนี้มาถึงเลขกลุ่ม ที่น่าสนใจอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ คือหลังจากนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยหลายท่านอาจจะไม่ค่อยได้เจอเลขกลุ่มที่มัน เป็นกระแสอาจจะมีบ้างครับ ส่วนใหญ่คนก็ไม่ค่อยชอบขอเลขกระแส เพราะเขาเข้าใจกันอยู่แล้วมันมีหาให้อ่านเยอะนะ แต่คือถ้าเลขกระแสมาอยู่ในมาอยู่กับผมเนี่ย <laughs> มันจะกลายเป็นกระแสอีกด้านหนึ่งเลยนะ นะครับอ่าโอเคนะครับมาเข้าเรื่องกันพูดไปตั้งนานเลย กลุ่มหกเก้าเจ็ด เจ็ดเก้าหกนะครับทั้งสองคู่ทั้งสองคู่ที่รวมเป็นกลุ่มเนี่ย ถูกโจมตีมาค่อนข้างจะพอสมควรในในอดีตแต่ก็ยังจัดว่าเป็นกลุ่มที่มีคนชอบ มีคนชอบผมก็ชอบ <laughs> อย่างหกเก้าเนี่ย หกเก้าเนี่ยคือเป็นเลขของหยินหยางนะหยินหยางในในของคนจีนนะแล้วก็เป็นเลขที่สะท้อนเรื่องของการอ่า การเงินการทองการหาเงินง่ายการทำงานคล่องการ ขยันขันแข็งอะไรเงี้ยนะครับก็ส่วนหนึ่งแต่พอมาเจอกระแสถ้าอยู่ท้ายแล้วทำให้เงินรั่ว มันมาจาก อ้าวเสียงอะไรโวยวาย เดี๋ยวสักครู่นะครับ มี ต้องขออภัยครับมีแขกมาเยี่ยมบ้านอยู่ข้างนอกมีห้องรับแขกก็เลยเสียงดังว่าเสียงดังอะไรกันอ่ะโอเคหกเก้าเนี่ยพอมันมาเจอกระแสของอยู่ท้ายแล้วเงินรั่ว คือคำว่าเงินรั่วเนี่ยเขามองผมว่าคนที่พูดเนี่ยเขามองมาจาก อ่าการที่ไอ้เลขเนี้ย ไอ้เลขเนี้ยมันมีมันมีคำทำนายอยู่ช่วงหนึ่งที่เขาบอกว่า มีกินมีใช้ไม่หมดเงินเงินคือได้ใช้จ่ายได้หมุนเวียนเงินมีกินมีใช้ไม่หมด เขาคงตีความไปว่ามัน มันเป็นคนไม่แบบคือเขาตีความจากคำทำนายเขาไม่ได้ตีความจาก จากสิ่งที่มันเป็นหมายถึงว่าสิ่งที่มันสะท้อนออกมา คือเลขเนี้ย ถ้าเราเทียบคำว่าเก็บเงิน อ่า ถ้าเราเอาเทียบว่าเก็บเงินเนี่ยแน่นอนมันไม่มันไม่ได้เด่นเรื่องเก็บเงิน มันมีการใช้จ่ายหมุนเวียนอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นการเงินตรงเนี้ย มันก็เลยไม่ได้เก็บแต่ว่ามันเป็นเลขหาเงิน มันเป็นเลขที่สะท้อนการมุ่งมั่นในการหาเงินถ้าพูดถึงเรื่องการเงินนะมุ่งมั่นในการหาเงินหามาได้ตลอดหาได้ตลอดคือ มันถึงไม่ได้ขัดสนในเรื่องการหาเงิน ในเรื่องการใช้จ่าย แต่ถ้าบอกว่าเลขแบบ เลขที่เป็นแนวแบบเนี้ยมันจะเป็นเลขที่ไม่ได้สะท้อนการจัดการที่ดีแต่ว่ามันเป็นเลขของพลังที่มัน ไปมุ่งมั่นไปหาสิ่งอื่นๆนะเยอะประมาณเนี้ย เช่นกันแต่ว่าผมก็งงว่าทำไมเขาถึงเติมเต็มว่าเป็นเลขเงินรั่ว คือแน่นอนถ้าตัวถ้าบอกว่าตัวนี้เลขเงินรั่ว ไอ้สองแปดที่ที่ที่เขาบอกอ่ะสองแปดเก้าที่มันเป็นเลขของ เลขหงอ่ะเออ เลขนั้นนะถ้าเทียบกับคู่นี้นะครับใช้จ่ายเยอะกว่า ใช้ใช้จ่ายเยอะกว่าอีกนะ แต่ก็ก็จะดันคือคือผมอ่ะเข้าใจว่าการตลาดอ่ะมันจะดันเลขไหนที่ตัวเองรู้สึกว่าตัวเองไม่ชอบก็จะดันไปทางนั้นแต่คือจะดันด้านเดียว อย่างสองแปดเก้าเนี่ยกลุ่มเขาเด่นการบริหารเด่นการจัดการเด่นการลงทุน อ่าเด่นแบบเอาเงินไปบริหารนู่นนี่นั่นแต่เขา ก็ไม่ได้เป็นเลขเก็บเงินนะแทบถ้าถามว่าถ้าใช้จ่ายแบบ เลขเงินรั่วผมว่ามันก็รั่วกว่าเลขคู่เนี่ย เลขหกเก้า นึกภาพออกไหมครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยมองว่าเอ๊ะมันมันมันดูทำร้ายกันเกินไปหรือเปล่าแต่ว่าแน่นอนเขาไม่ใช่เลขเก็บเงินแต่เขาหาเงินได้เลขคู่เนี่ยสะท้อนการหาเงินที่เก่ง นะครับ อันนี้คือประเด็นที่เอามาเล่าให้ฟังว่าว่าเหตุผลมันเป็นยังไงนะครับส่วนด้านที่สองก็คือ เก้าเจ็ด เลขคู่นี้ ก็ไม่ได้โด่งดังมาแต่แรกแต่ว่ามันมาโด่งดังตรงที่มันมาอยู่ในกลุ่มของ อ่าพอมันเป็นเจ็ดแปดเก้ามังกรใช่ไหมแล้วบางคนเนี่ยเขาหาเลขไม่ได้เขาก็สลับกันแปดเจ็ดเก้า เก้าเจ็ดแปดอะไรเงี้ย เขาก็จะมองว่านี่ก็กลุ่มมังกรเหมือนกันแล้วเขาก็พยายามก็มีการโต้เถียงกันมามาว่าพยายามมองว่าไอ้เจ็ดเก้าเนี่ยมันเป็นเลขยังไงอะไรเงี้ย พอมันมีกลุ่มมังกรมันดันเลขเจ็ดขึ้นมาเนี่ยมันกลายเป็น เลขตัวนี้ก็เดินหาก็โดนหางมาด้วยโดนหางมาด้วยว่าเออมันก็ดีนะคือก็ไปขุดด้านดีของมันมาเมื่อก่อนไม่ค่อยมีคนชอบเพราะว่ามันเป็นเลขที่ค่อนข้างจะ เป็นแนวจริงจังเป็นแนวอ่าเป็นคนแบบคล้ายๆกับว่าเป็นคนสันโดษอะรักสันโดษชอบทำอะไรด้วยตัวคนเดียว แล้วเนี่ยสมัยก่อนเวลาเราทำนายออกมาแล้วคนจะไม่ค่อยชอบอะไรสันโดษไม่เข้าสังคมไม่อะไรอย่างเงี้ยมีโอกาสที่แบบขึ้นคานอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ว่ากันไปนะไอ้คำว่าขึ้นคานก็เหมือนกันก็เลขคู่นี้ก็หนึ่งในก็มีคู่นึงก็หนึ่งหกโดนโดนจับมาคู่กันเลยถ้ามีสองเลขนี้อะไรอย่างเงี้ย สมัยนู้นสมัยที่เขากำลังดันเลขเลขกันสมัยยังไม่ค่อยดังเท่าไหร่ก็ดันดันกันออกมาเลยเขาบอกว่าเจ็ดเก้าเนี่ยใช้แล้วจะขึ้นคานนะมีความ เรียกว่าเอ่อ มีโอกาสในการไม่ได้แต่งงานสูงอะไรเงี้ยไม่มีไร้คู่อะไร แต่ผมก็มองว่าคือเขาตีความจากความหมายการตีความชั้นแรกอีกทีหนึ่งแล้วมองไอ้คำทำนายนั้นเอามาตีอีกทีหนึ่งซึ่งผมมองว่ามันก็ไม่ได้ขนาดนั้นไง เจ็ดเก้าแม้จะเป็นคนที่ชอบวางแผนคนที่มุ่งมั่นคนที่เป็นคนที่ชอบวางแผนมุ่งมั่นและชอบรักสันโดษก็จริง แต่เขาก็ถ้าเกิดว่าเราเอาคำว่าความรักคู่ครองไปใส่เขาจะเป็นคนที่แนวจริงจังในความรัก มุ่งมั่น ที่จะอ่าสมมติว่าเขามีคู่แล้วเขาก็จะ ดูแลคู่เขาเป็นอย่างดี ไม่ให้ขาดตกบกพร่องอะไรเงี้ยเขาวางแผนที่จะจัดการครอบครัวเขายังไง เออมันก็จะเป็นแนวนี้นึกออกใช่ไหมครับ แต่ถ้ามันยังไม่มีคู่ก็แน่นอนอ่ะเขาก็ต้องเลือกคนที่ เขาคิดว่าเออเข้ากับชีวิตเขาที่สุดอะไรเงี้ย มันก็อาจจะดูหายากนิดนึงแต่ถ้าเกิดว่ามันเจอเลยเขาก็แต่งเลยมันก็เหมือนกันก็เหตุผลก็คล้ายเลขสิบหกนั่นแหละ นะครับแต่อาจจะดูเข้มๆกว่า นะครับเพราะฉะนั้น มันก็เลยเป็นผมมองว่าถ้าจะมองเลขก็น่าจะมองให้มันครบทุกด้านแล้วก็ให้คนที่เขามองอ่ะให้คนที่เขาจะใช้จริงๆอะไรเงี้ยเขาก็ให้ตัดสินใจเอง ก็ไม่น่าจะแบบดันกันจนสุดโต่งขนาดนั้นนะความรู้สึกผมพอของคู่นี้มารวมกันนะครับภาพรวมต่างๆก็แบ่งเป็นด้านๆก็ดังนี้ครับบุคลิกเนี่ยดูนิ่งแต่ว่าดูดี ดู ดูเหมือนจะเป็นคนนะ เข้มๆหน่อยแต่ว่าเข้มๆหรือว่าขรึมๆแต่ว่า มักจะเป็นคนที่แต่งตัวดีเพราะว่ามันมาจากหกเก้า เจ็ดเก้านี่คือคนเข้มๆหน่อยคนแบบ อาจจะแบบคนมาด มาดยังไงบ้านนักธุรกิจอะไรเงี้ยแต่ว่าแต่งตัวดีทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะครับมันก็เลยดูน่าเชื่อถือแล้วก็ดูเข้าถึงได้ไม่ได้แบบเหมือนคนใส่ชุดสูทแบบเป็นสีสีสันๆอะ <laughs> อะไรเงี้ยคือไม่ได้แบบสูทเข้มจ๋าแบบ Men in Black อะไรขนาดนั้นแต่ถึงจะเป็น Men in Black หรือ Women in Black ก็ตาม ก็ยังดูแบบ ก็ดูมีส่วนอื่นของร่างกายที่มันทำให้ดูแบบเออเข้าถึงได้ง่ายนะครับเป็นคนที่อาจจะยิ้มไม่ง่ายแต่ถ้ายิ้มแต่ละทีก็เหมือนหวานเสน่ห์ได้เหมือนกันนะครับ ด้านการทำงาน ที่ผมขึ้นไว้เลยนี่คือเด่นที่สุดในในมุมมองผมก็คือเขาเป็นคนที่ ชอบจับอะไรที่มันมีรูปแบบที่ชัดเจน แต่รูปแบบนั้นนะเนื่องจากมันมีหกเก้ามีเรื่องของจินตนาการเข้ามาด้วยรูปแบบที่ชัดเจนนั้นมัน มันสร้างมาเพื่อให้เข้าถึงคนได้ง่ายและ จับวางอะไรได้ดี ผมว่าถ้าเกิดว่ามองในมุมของนักศิลปะหรือนัก ดนตรีหรืออะไรก็ตามผมว่าเป็นคล้ายๆกับพวก ผมชอบมองแบบอะไรที่มันดูชัดเจนอะไรที่มันดูได้ยาวๆนานๆแบบพวกเพลงคลาสสิกอย่างเงี้ย หรือภาพวาดสไตล์แบบ แบบเออสไตล์อย่างเช่นของไทยก็ลายไทยอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นอะไรที่มันแบบ เห็นชัดแล้วมันมีเอกลักษณ์อย่างนั้นเลย แล้วมันก็ยังแบบดูสวยด้วย เออเพราะงั้นงานคนพวกเนี้ยนอกจากจะทำงานเป็นระบบระเบียบชัดเจนแล้วก็ยังมีมีเหมือนการนำเสนอที่ค่อนข้างจะดูดึงดูดด้วยนะครับวิธีการทำงานก็จะประมาณนี้ ส่วนแนวคิด ค่อนข้างจะคิดอะไรเข้าถึงคนได้ ได้ดีนะเนื่องจากหกเก้ามันจะมีตรงนี้อยู่แต่ว่าเจ็ดเก้าเนี่ยเขาจะชอบวางแผนแบบกว้างๆ เพราะฉะนั้น คนเนี้ยถ้าจะวางแผนอะไรก็มักจะหรือว่าคิดอะไรก็มักจะคิดถึงคนอื่นด้วยเสมอ นะครับเจ็ดเก้าหกอาจจะคิดมากกว่าหกเก้าเจ็ดหน่อยเพราะหกเก้าเจ็ดก็มักจะแบบแนวทางจะชัดเจนหน่อยอาจจะเข้าถึง คนก็จริงแต่ว่าเอออาจจะน้อยหน่อยอาจจะน้อยกว่า เจ็ดเก้าหกหน่อยเพราะว่านี่หกเก้าท้ายนะครับ ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับถามว่า มันจะโลเลไหม ถ้ามีหกเก้าด้วยก็ก็ส่วนหนึ่งนะเพราะว่าเขาคิดค่อนข้างเยอะ ก็ต้องมีโลเลบ้างทั้งทั้งที่มีเจ็ดนะแต่คุณลองมองภาพที่แต่มันอาจจะเป็นแค่ ทางไม่กี่ทางที่มันที่มันที่มันแยกออกจากกันอะไรเงี้ยมันเป็นแค่ทางไม่กี่ทางนะครับ แต่ถ้าแต่ถ้าแต่ถ้าภาพเป็นแค่หกเก้าเนี่ยมันอาจจะมีทางเยอะแยะมากมายหกเก้า หกเก้า หกเก้าอะไรเงี้ยหรือว่า สามหกเก้าอะไรที่มันไม่ใช่ที่มันไม่ใช่กลุ่มเนี้ยพอมีเจ็ดปุ๊บหลักที่มันจะแยกไปมันอาจจะดูไม่เยอะ แต่มันก็มีบ้างนะครับแต่มันก็มีบ้าง ส่วนเรื่องการเงินผมมองว่าหาเงินเก่งนะ พอมันหกเก้าแน่นอนว่าอาจจะไม่ได้เก็บเงินเก่งแต่พอมีเจ็ดเก้าปุ๊บอาจจะมีการวางแผนเพิ่มเข้ามา เพิ่มเข้ามาด้วยเพราะฉะนั้นการออกอาจจะดูชะลอลง อาจจะดูชะลอลงแต่ก็ยังออกอยู่ นะแต่ก็ยังออกอยู่ นะแต่ส่วนการหานี่ แนวทางหานี่ค่อนข้างจะชัดเจนมากกว่าเดิมสมมติว่ามีความมุ่งมั่นอยู่แล้วว่าจะแบบจะหาเงินหาทองอะไรเงี้ยวางแผนจัดการการเงินแล้ว ก็ยิ่ง หายังไงให้มันได้แนวนั้นชัดเข้าไปอีกนะครับชัดเข้าไปอีกลึกเข้าไปอีกถ้าเรื่องการเงินผมมองว่าโอเคโอเคมากๆนะครับ ส่วนเรื่องความรักก็อย่างที่บอกไป เจ็ดเก้ามันอาจจะดูจริงจังดูตั้งใจแต่พอมีเก้าหกมันมีเสน่ห์ด้านอื่นเข้ามาเพิ่มด้วยด้านอาจจะดูยิ้มขึ้นมาได้อาจจะดูแต่งตัวดีขึ้นมาอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เป็นที่ดึงดูดถ้ามีคู่แล้วก็ก็ถือว่าโอเคนะ ก็ทำอะไรเหมือนคน รักครอบครัวหน่อยๆเออนะครับ แล้วก็ มีความโรแมนติกบ้างแล้วก็มีความจริงจังแฝงอยู่ในนั้นมีความแบบ มีความเน้นการปกครองกันอยู่ในนั้นคือมันเป็นครอบครัวถ้าเป็นผู้ชายนะอาจจะก็ตรงแนวถ้าเป็นผู้หญิงก็จะดูเข้มๆนิดนึงนะครับ นี่คือภาพรวมทั้งหมดของเลขกลุ่มนี้นะ ที่จริงๆผมชอบที่สุดก็เรื่องของของคู่เก้าเจ็ดแล้วมารวมเก้าหกเก้าก็คือเขามีความขยัน คือเจ็ดเก้ามันจะดูนิ่งๆมันจะดูแบบ มองทางไกลๆชัดเจนเหมือนพวกนักวางแผนทั่วไปแต่พอมีเก้าหกปุ๊บไอ้การวางแผนนั้นน่ะมันจะเป็นการวางแผนที่สื่อไปถึง การเข้าถึงผู้คนได้ด้วยการเข้าถึงสิ่งที่คนอยากอยากได้อยากต้องการมีหกเข้ามาใช่ไหมอยากได้อยากต้องการแนวทางแบบไหนที่จะเป็นเป็นแนวทางที่ค่อนข้างจะชัดเจนอะไรเงี้ยมันก็จะมีเพิ่มขึ้นมานะครับตรงนี้ โอ้ย นะครับเครื่องมันสั่น <laughs> อ่ะนะครับ ก็จะเป็นแนวประมาณนี้ อืม ส่วนที่ ส่วนที่ผมเอออยากจะเพิ่มเติมก็คือเมื่อกี้พอดีโทรศัพท์สั่นเล่นนึกไม่ออกนะครับก็คือหกเก้าเนี่ย มันจะมีด้านหนึ่งที่ต้องระวังเลยก็คือ เขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างคิดอะไรแล้วทำเลย คิดอะไรแล้วทำเลย แต่ที่ผมชอบก็คือโชคดีว่าไอ้กลุ่มนี้มันมีเจ็ดเก้าอันเนี้ยมันไม่ค่อยคิดแล้วทำเลยแต่มันจะเก็บความคิดนั้นอยู่ในหัวก่อนเพราะนั้นมันก็เหมือนกับแบบ เหมือนแบบเอออันนึงก็จะทำเลยอันนึงก็เก็บไว้ก่อนมันก็กลายเป็นห้าสิบห้าสิบเขาเนี่ย ทั้งทั้งอยากจะไปก็ได้ทั้งอยากจะไม่ไปก็ได้ถ้าช่วงที่ดีๆนะถ้าช่วงที่แบบ จิตสมาธิดีๆนะครับผมมองว่าเขาสามารถทำอะไรได้ลงตัวง่ายๆมองไกลๆก็อาจจะเป็น ห้าหกไกลๆก็ได้ นะครับแบบเนี้ย แต่ถ้าด้านที่มัน ถ้าช่วงที่ไหนจิตไม่ค่อยดี <laughs> ช่วงไหนคิดไม่ค่อยดีมันก็จะค่อนข้างจะโลเลแล้วมันจะดูค่อนข้างจะเครียดไปนิดนึงคืออยากทำก็ไม่ได้ทำอะไรเงี้ยมันก็จะมีจุดนี้ด้วยอ๋อ จะทิ้งท้ายเมื่อกี้จะทิ้งท้ายจริงๆนะครับเมื่อกี้ก่อนที่จะเข้ามาไลฟ์นะครับก็คือเจอคำถามอยู่ใน อยู่ใน YouTube ว่า เลขหนึ่งเก้าหนึ่งกับเก้าหนึ่งเก้าเนี่ยมันต่างกันยังไงเขาบอกว่าผมก็เลยบอกว่าหนึ่งอ่ะถ้ามันมีหนึ่งเยอะ มันก็จะไปในทางที่เป็นเลขหนึ่งเยอะก็เด็ดขาด เอาแต่ใจอะไรพวกนี้มีความใจร้อน มีความมุ่งแบบ อยากได้อะไรต้องได้เงี้ย มันก็จะเยอะกว่า ถ้ามีเก้าเยอะก็แนวทางเยอะแต่ว่า ข้อด้อยของการมีเก้าเยอะกว่าก็คือก็แทบจะไม่ค่อยสนใจอะไรใครอยู่แล้วไง เพราะฉะนั้นแต่ว่าผมบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับว่า เลขมันจะบอกไงเลขมันบอกแนวทางว่าเป็นอย่างนั้นแหละ แต่ถ้าอยากจะให้มันเป็นแนวทางที่ดี เจ้าชะตาต้องเป็นคนดีนะครับต้องคิดพูดทำและบวกตลอดสร้างพลังบวกตัวเองไม่งั้นด้านที่ด้อยมันก็ต้องออกมาอยู่แล้วเพราะมันมีด้วยกัน ถ้าคุณไม่สามารถ control ตัวเองได้ control จิตตัวเองได้แน่นอนถ้าคุณฟุ้งซ่านเมื่อไหร่ ด้านด้อยของเลขออกเพราะว่าเลขมีสองด้านถูกไหม ใครจะทำมันเป็นดีเป็นร้ายก็ต้องเป็นเจ้าชะตาถูกป่ะอืมไม่ใช่แบบ เลขเลขมันเป็นพร้อมจะเป็นสองด้านถ้าเราคุมตัวเองไม่ได้จิตเรานั่นมันก็ไปทางด้านด้อย เพราะนั้นเราจะไปโทษว่าโอ้คนนี้มีเลขนี้แล้วแย่จังถ้าเกิดคุณไปเจอคนที่มีเลขเดียวกันเลยหนึ่งเก้าหนึ่งเนี่ยกับอยู่อีกคนนึง ที่เขาเป็นคนที่เออคิดพูดทำดี มีแนวทางที่ชัดเจนไงคุณก็จะเจอคนอีกแบบหนึ่งเลยคุณจะเจอคนชัดเจน ไม่เยอะ ไม่ย้ำคิดย้ำทำ เด็ดขาด นึกออกใช่ไหมแต่ถ้าคุณเจอคนแบบอย่างที่ถามมาในเคสก็คือ เจ้ากี้เจ้าการย้ำคิดย้ำทำสั่งแล้วสั่งอีก อารมณ์เอาแต่ใจอะไรเงี้ยคือมันมันมา แม้จะเป็นเลขประกันมันก็สามารถสะท้อนของเราเพราะเลขมันมีสองด้านเสมอ นึกออกไหมครับแต่คนที่ทำให้มันออกมาด้านไหนเนี่ยก็คือเจ้าชะตานั่นแหละ ถ้าเจ้าชะตาคิดพูดทำดีมันก็ไปทางดีถ้าเจ้าชะตาฟุ้งซ่าน คิดไม่ดีทำไม่ดีเงี้ยมันก็ไปทางไม่ดี เพราะฉะนั้นเลขบอกแนวทางคนกำ คนกำหนดดีร้ายคือเจ้าชะตาครับ นะครับฝากไว้เท่านี้สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับวันนี้มี สอนนะครับตอนเย็น อ่าดีอาร์ไลนะครับ น่าจะเป็นชั่วโมงที่ห้านะแต่น่าจะ ผมกะไว้ว่า ห้าหกเนี่ยก็อาจจะยาวไปเลยนะครับเพราะว่า กะว่าบทที่สามเนี่ยจะน้อยดันว่าบทที่สามเยอะ <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะมันออนไลน์เนาะมันยังไม่ได้เจอตัวก็เต็มที่ครับแล้วเจอกันนะครับตอนเย็นสำหรับ คลาสเรียนออนไลน์นะครับแล้วก็สำหรับทางช่อง YouTube ก็พรุ่งนี้เจอกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ